الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فإن خير الزاد التقوى. قد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
บรรดาพี่น้องมุสลิมที่รักที่ศรัทธาทุกท่าน พึงตักวายำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิด เพราะการตักวาการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น จะเป็นเสบียงที่ดียิ่งในวันอาคิเราะห์ และบรรดาผู้ที่ตักวาบรรดาผู้ที่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น ที่จะได้รับความสุขความสำเร็จทั้งในดุนยานี้แล้วก็อาคิเราะห์ บรรดาพี่น้องมุสลิมที่รักที่ศรัทธาทุกท่าน รอมฎอนนะครับใกล้เข้ามาทุกขณะแล้ว รอมฎอนชะฮรุลกุรอาน รอมฎอนเป็นเดือนแห่งอัลกุรอาน อัลกุรอานถูกประทานลงมาในเดือนรอมฎอน ในช่วงเดือนรอมฎอนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จะทบทวนอัลกุรอานกับจิบรีลนะครับทุกคืน ในช่วงของเดือนรอมฎอน อัลกุรอานนะครับจะถูกอ่านอยู่ตลอดเวลา ทั้งในยามกลางวันและกลางคืน บรรดามุมินบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย เขารู้นะครับเขารู้จักอัลกุรอานดียิ่ง พวกเขามีความรู้มีความเข้าใจว่า อัลกุรอานนั้นเป็นกาลามุลลอฮ์ เป็นพระดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะเป็นสิ่งที่ถูกประทานมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานมาเพื่อที่จะให้เป็นฮูดาเป็นทางนำ เป็นวิธีแห่งการดำเนินชีวิต เป็นเราะห์มะห์เป็นความเมตตา เป็นชิฟาเป็นยารักษา บรรดามุมินบรรดาผู้ศรัทธาพวกเขาจะต้องมีการเรียนการศึกษา อ่านอัลกุรอานให้ได้ นะครับแล้วพวกเขาก็จะทำการอ่านอัลกุรอาน บรรดามุมินบรรดาผู้ศรัทธาพวกเขารู้ดีถึงเป้าหมาย ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานอัลกุรอานลงมา เป้าหมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานอัลกุรอานลงมานั้น เป้าหมายแรกก็คือเพื่อที่จะให้บรรดามุมินบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายได้ทำการอ่านอัลกุรอาน นะครับก่อนที่เราจะอ่านเราก็ต้องมีการเรียนการศึกษา นะครับจะต้องมีคำว่าอัลกิรออะห์คำว่าติลาวะห์ ก็คือการอ่าน เป้าหมายที่สองก็คืออัตตะดับบุร การ วิเคราะห์ถึงความหมาย การพินิจพิจารณาใคร่ครวญถึงความหมายของอัลกุรอาน การศึกษาเรียนรู้ นะครับว่าอัลกุรอานว่าอย่างไรบ้างอัลลอฮ์กล่าวอย่างไรบ้างอัลลอฮ์ใช้อะไรบ้าง อัลลอฮ์ห้ามอะไรบ้างในคัมภีร์อัลกุรอาน ต้องศึกษาเรียนรู้ต้องใคร่ครวญถึงความหมายของอัลกุรอาน ประการที่สามก็คือ การปฏิบัติตาม เมื่อศึกษาเรียนเมื่ออ่านอัลกุรอานแล้ว นะครับศึกษาเรียนรู้ความหมายแล้วใคร่ครวญถึงความหมายแล้ว ประการที่สามก็คือการปฏิบัติตามอัลกุรอาน อัลลอฮ์ใช้สิ่งใดเราก็ปฏิบัติอัลลอฮ์ห้ามสิ่งใดเราก็ออกห่าง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแจ้งข่าวอะไรกับเราอัลลอฮ์บอกอะไรกับเราสอนอะไรเราเราก็ยอมรับในความรู้นั้น ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกทรงสอนเราได้ทรงแจ้งให้เรา โดยที่ว่าไม่มีข้อสงสัยใดๆทั้งนั้น นะครับไม่มีความคลางแคลงใจใดๆทั้งนั้นเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบอก นะครับอันนี้คือสภาพของมุมินสภาพของผู้ศรัทธา ที่พวกเขารู้จักอัลกุรอานดี ต้องศึกษาเรียนรู้ ต้องอ่าน ต้องใคร่ครวญถึงความหมายต้องปฏิบัติ นะครับอันนี้ก็คือ คำว่าอัลกุรอาน นะครับแต่ก็ยังมี มุสลิมบางคนบางกลุ่ม ที่พวกเขาไม่ให้ความสำคัญกับอัลกุรอาน ไม่สนใจไม่ศึกษาเรียนรู้ นะครับภาษาอื่นเนี่ยเขาเรียนรู้เขาเข้าใจ เขาสามารถพูดได้หลายภาษา แต่อัลกุรอานเขาไม่ยอมศึกษา หรือว่าบางคนเนี่ยศึกษาเหมือนกันแต่ศึกษาเพียงน้อยนิดเท่านั้น นะครับศึกษาเพียงน้อยนิดเท่านั้น ไม่ศึกษาจนทะลุปุโปงไม่ศึกษาจนกระทั่งรู้ความหมายเข้าใจความหมาย นะครับไม่สามารถที่จะศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับตัฟซีรการอธิบายอัลกุรอาน ดังนั้น มุสลิมเราก็มีหลายกลุ่มด้วยกัน นะครับกลุ่มแรกกลุ่มบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย ผู้ที่เข้าใจถึงวัตถุประสงค์เป้าหมายในการลงอัลกุรอาน อัลลอฮ์ทรงประทานอัลกุรอานลงมาก็เพื่อที่จะให้เรานั้นได้ศึกษาเรียนรู้ได้อ่าน นะครับและได้ตะดับบุรใคร่ครวญถึงความหมาย แล้วเราจะได้นำมาปฏิบัติ นะครับแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนะครับประการสุดท้ายเป้าหมายของอัลกุรอานก็คือชิฟา เป็นยารักษา นะครับรักษาได้ทั้งโรคฮิสซีและก็มะนาวี ฮิสซีก็รูปธรรมนะครับ เจ็บไข้ได้ป่วย สามารถนำอัลกุรอานมาอ่านเป่ารักษาได้ นะครับแล้วก็ สามารถที่จะรักษาถึงโรคมะนาวี นามธรรม โรคความกลับกรอกโรคความสงสัย นะครับโรคที่ในใจของเราเนี่ย เมื่อเราไปอ่านอัลกุรอานแล้ว โรคซึมเศร้าโรคจิตโรคอะไรต่างๆเนี่ย อ่านอัลกุรอานนะครับด้วยการพินิจพิจารณาใคร่ครวญถึงความหมาย นี่คือกะลามุลลอฮ์นี่คือพระดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรากำลังอ่านพระดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ มันยิ่งใหญ่เหลือเกินมันสามารถที่จะเยียวยารักษาโรคที่เกิดขึ้นในตัวเรา นะครับทั้งโรคที่เป็นนามธรรม โรคที่เป็นรูปธรรมเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสามารถรักษาได้ ดังนั้นพี่น้องมุสลิมที่รักที่ศรัทธาทุกท่าน นะครับจงให้ความสำคัญกับอัลกุรอานให้ความสนใจกับอัลกุรอาน นะครับแล้วก็ยังมีมุสลิมอีกกลุ่มหนึ่ง ที่มีความเข้าใจว่าอัลกุรอานนั้น นะเป็นสิ่งที่จะต้องนำไปปฏิบัติในสิ่งที่เป็นบิดอะห์ต่างๆอุตริกรรมในศาสนา บางคนเมื่อพูดถึงอัลกุรอาน เขาจะไม่ได้ยินไม่ได้ฟังหรือว่าเขาจะไม่อ่านนอกจากในเทศกาลแห่งการทำบิดอะห์เท่านั้น นะครับไม่ว่าจะเป็นการอ่านอัลกุรอานให้คนตายไม่ว่าจะเป็นการไปอ่านอัลกุรอานที่หลุมฝังศพ นะครับไม่ว่าจะเป็นการเฉพาะเจาะจงการอ่านอัลกุรอานในค่ำคืนนิสฟุชะบาน นะครับไปปฏิบัติในสิ่งที่ไม่มีตัวบทหลักฐานจากอัลกุรอานจากอัลหะดีษ ดังนั้นตรงนี้ก็มีมุสลิมกลุ่มหนึ่ง ที่ใช้อัลกุรอานไปในทางที่ผิด รู้จักอัลกุรอานนะครับใน เทศกาลต่างๆที่เป็นเทศกาลบิดอะห์อุตริกรรมในศาสนาเท่านั้น แต่เขารู้หรือไม่ว่าอัลกุรอานเนี่ยมุมินผู้ศรัทธา เขาจะทำการอ่านอัลกุรอานทั้งกลางคืนทั้งกลางวัน นะครับแล้วเรามีการพินิจพิจารณาใคร่ครวญถึงความหมาย พี่น้องรู้หรือไม่ว่ามีอายะกุรอานอายะหนึ่ง ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เคยอ่านนะครับ ทวนไปทวนมากลับไปกลับมาทั้งคืนอายะเดียว นะครับโดยการพินิจพิจารณาถึงความหมาย มีการตะดับบุร นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในกุรอานอายะหนึ่งที่ว่า อินตุอัซซิบุฮุมฟะอินนะฮุมอิบาดุกวะอินตักฟิรละฮุมฟะอินนะกะอันตัลอาซีซุลฮะกีม ถ้าหากว่าพระองค์ท่าน จะลงโทษพวกเขาแท้ที่จริงพวกเขานั้นเป็นบ่าวของพระองค์ท่าน วะอินตักฟิรละฮุมถ้าหากว่าพระองค์จะอภัยให้กับพวกเขา ฟะอินนะกะอันตัลอาซีซุลกอฟอาซีซุลฮะกีม แท้ที่จริงพระองค์ท่านนั้นคือผู้ทรงอำนาจผู้ทรงปรีชาญาณ อายะนี้เนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับได้อ่านนะครับกลับไปกลับมาทั้งคืน แล้วก็พินิจพิจารณาถึงความหมาย นะอายะนี้เนี่ยได้บอกเอาไว้ว่า ถ้าหากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลงโทษพวกเขา แท้ที่จริงแล้วพวกเขาก็เป็นบ่าวของพระองค์ ถ้าพระองค์จะอภัยโทษให้กับพวกเขาแท้จริงพระองค์นั้นทรงอำนาจทรงปรีชาญาณ อ่านด้วยความตะดับบุรใคร่ครวญอ่านซ้ำแล้วซ้ำอีก ดังนั้นพี่น้องครับมุมินผู้ศรัทธา เมื่อเขาอ่านอัลกุรอาน อายะหนึ่งอายะใด แล้วเขารู้ความหมายเข้าใจถึงความหมาย นะครับเขามีความลึกซึ้งในการอ่าน นะครับแล้วก็ เขามีความรู้สึกนะครับ มันมีปฏิกิริยาต่อหัวใจของเขาดังนั้นก็สมควรที่จะอ่านซ้ำๆถึงแม้ว่าจะทั้งคืนนะครับอ่านซ้ำแล้วซ้ำเล่า นี่คือการอ่านอัลกุรอานที่ถูกต้อง นะครับนี่คือการอ่านอัลกุรอานที่มีเป้าหมาย นะครับที่รู้เป้าหมายของอัลกุรอาน ว่าอัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานลงมาเนี่ย ไม่ใช่ว่ามาเป็นการเพื่อเพื่อที่จะให้เรามาอ่านกันแบบ ประกวดประขันกัน นะครับนักกอรี นักกอรีสมัยก่อน นะนักกอรีในสมัยสลัฟ ก็คือบุคคลที่เขา มีความรู้มีความเข้าใจเป็นอาเลมอุลามะผู้ยิ่งใหญ่ กอรีอุลกุรอาน แต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าได้ยินคำว่ากอรีนะนักกอรีแห่งประเทศไทย นักกอรี ระดับชาติระดับโลกเราก็จะรู้เลยว่านั่นคือเขามาแข่งขันกันในเรื่องของเสียงในเรื่องของการอ่านทำนอง นะครับแต่มันตรงกันข้ามกับกอรีในสมัยก่อน นะครับกอรีในสมัยของซะลฟุสซอเลห์ นั่นคือปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ผู้ที่มีความรู้มีความเข้าใจเกี่ยวกับอัลกุรอาน นะครับมีการตะดับบุรใคร่ครวญถึงอัลกุรอานศึกษาเรียนรู้ เข้าใจถึงบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในแต่ละอายะห์ในแต่ละโองการอัลลอฮฺกล่าวอะไรอัลลอฮฺใช้อะไรเนี่ย เขามีความรู้มีความเข้าใจ แล้วเมื่ออ่านแล้วเนี่ยเขาก็นำไปปฏิบัติ นะครับอันนี้คือเป้าหมายที่ถูกต้องเป้าหมายที่ดีที่สุดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอัลกุรอาน ดังนั้นพี่น้องครับเราต้องมาสอบถามตัวของเราเองว่า เราอยู่ในกลุ่มไหน นะครับเกี่ยวกับอัลกุรอาน เราอยู่ในกลุ่มผู้ที่ศรัทธาผู้ที่มีอีหม่านมีความเชื่อมั่นในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ที่ศึกษาเรียนรู้อัลกุรอานพยายามอ่านอัลกุรอานให้ถูกต้อง ศึกษาเรียนรู้ความหมายนะครับศึกษาเรียนรู้ภาษาอาหรับเพื่อที่จะมาทำการสามารถอธิบายอัลกุรอานนะครับอ่านตัฟซีรได้เข้าใจอ่านหะดีษที่มาอธิบายอัลกุรอาน นะครับเราเป็นกลุ่มนี้หรือเปล่า นะครับและเราหมั่นอ่านอัลกุรอานหรือเปล่านะครับทั้งยามกลางคืนกลางวัน อ่านแล้วพยายามที่จะท่องจำนะครับ เพราะอัลกุรอานนั้นมันเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดแล้ว นะมันเป็นกะลามุลลอฮ์เป็นคำกล่าวเป็นพระดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันเป็นสิ่งที่จะยกย่องนะครับสถานะของเรา นะผู้ที่ มีความชำนาญในการอ่านกุรอาน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า นะอัลมาฮิรฟิลกุรอานเนี่ยอัลมาฮิรบิลกุรอานผู้ที่สามารถอ่านกุรอานด้วยอย่างอย่างความชำนาญความหมายในที่นี้ก็คือคนที่อ่านได้อ่านถูกต้องนะครับใคร่ครวญถึงความหมายแล้วก็นำมาปฏิบัตินะครับ พวกเขาจะอยู่นะครับจะอยู่พร้อมกับบรรดามาลาอิกะฮ์ นะครับสถานะของพวกเขาก็คืออยู่พร้อมกับมาลาอิกะห์ผู้ที่ใกล้ชิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับอันนี้คือคือคนที่มาเฮรบินกุรอานนะครับอ่านอัลกุรอานได้กับความชำนาญ ส่วนบุคคลที่อ่านอัลกุรอานอย่างตะกุกตะกัก นะยะตะตะตะบินกุรอาน วะฮุวะอะลัยฮิชากมันมีความยากลำบากในการอ่านแต่เขาก็อ่าน ถึงแม้ว่าจะตะกุกตะกักอ่านผิดผิดถูกถูกนะครับพยายามแล้วศึกษาแล้วก็พยายามอ่าน นะครับไม่มีความเบื่อหน่ายนะครับ มีความซอบัตมีความอดทนมีความขยันในการอ่าน ท่านนบีบอกว่าละหูอัจรอนเขาจะได้ผลบุญถึงสองเท่าด้วยกัน นะครับนี่คือคุณค่าของการอ่านอัลกุรอาน ดังนั้นใครที่อ่านอย่างชำนาญก็อ่านต่อไป นะครับคนที่อ่านตะกุกตะกักอ่านผิดบ้างถูกบ้างก็ศึกษากันไปนะครับ เข้าหาผู้รู้เข้าหาคนที่สอนอัลกุรอาน อัลกุรอานนะครับไม่เกินความสามารถหรอก บางคนนะครับยังไม่เข้าไปศึกษาเลยก็บอกตัวเองแล้วว่าไม่สามารถที่จะเรียนอัลกุรอานได้ ไม่สามารถอ่านอัลกุรอานได้ เขามีความเข้าใจว่าการเรียนอัลกุรอานนั้นเฉพาะเด็กๆเด็กอนุบาลเด็กป หนึ่ง ป สองเขามีความเข้าใจเช่นนั้นแต่รู้หรือไม่ว่า ถึงแม้ว่าเราจะอายุมากแล้วหกสิบ เจ็ดสิบเราก็สามารถที่จะเรียนอัลกุรอานได้ เรียนเถอะครับเริ่มเรียนเถอะครับ นะครับท่านแล้วท่านจะรู้ว่า นะผลบุญของมันนั้นมากมายขนาดไหน มีบางคนเนี่ยเขาอ่านเป็นภาษาไทยนะครับคำอ่านเป็นภาษาไทย นะครับมีคนไปพบปะว่าเขาอ่านอัลกุรอานโดยการอ่านภาษาไทยไม่ได้อ่านเป็นภาษาอาหรับ มีคนถามเขาไปว่าชีวิตนี้ทั้งชีวิตท่านจะไม่เรียนท่านจะไม่ศึกษาแล้วหรือ คัมภีร์อัลกุรอานเนี่ย นะครับแต่ละตัวแต่ละอักษรเนี่ยจะได้หนึ่งถึงหนึ่งความดี นะครับมันกอราฮัรฟันมินกิตาบิลลาฮิฟะละฮูฮะซะนะห์เอากามากอลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใครที่อ่านอักษรหนึ่งจากอัลกุรอานเนี่ยเขาจะได้หนึ่งความดีแล้วหนึ่งความดีนั้นนะครับได้สิบเท่าสิบผลบุญ นะครับได้สิบเท่าด้วยกันและท่านนบีบอกว่าฉันจะไม่บอกว่าอาลิฟลามมีมเป็นฮัรฟุนแต่ถ้าว่าอาลิฟฮัรฟุนลามฮัรฟุนมินฮัรฟุน ตัวอาลิฟก็เป็นอักษรหนึ่ง ลามก็เป็นอักษรหนึ่งมิมก็เป็นอักษรหนึ่ง อาลิฟลามมีมเราอ่านสามอักษรแล้วอัลกุรอาน ได้สามความดีหนึ่งความดีได้สิบเท่านะครับอาลิฟลามมีมสามอักษรได้สามสิบผลบุญ พี่น้องครับและอัลกุรอานเนี่ยมีกี่อักษรล่ะ บางคนอ่านอายะเดียวอ่านซูเราะห์เดียวสั้นๆแต่อ่านกลับไปกลับมาเขาก็ได้ผลบุญอย่างมากมายมหาศาล ดังนั้นพี่น้องครับ อัลกุรอานเนี่ยมันมีคุณค่ามากมายมหาศาลเหลือเกิน จนกระทั่งท่านนบีได้บอกเอาไว้ว่า นะผู้ใดใครก็ตามที่สารวนอยู่กับการอ่านอัลกุรอาน นะครับมันชะกะละฮู กุรอานอันซิกรีวะสุอาลีเนี่ย ผู้ใดที่เขาสารวนอยู่กับการอ่านอัลกุรอาน โดยที่ว่าไม่มีเวลาที่จะไปขอดุอา นะไม่มีเวลาที่จะไปขอพรไม่มีเวลาที่จะไปขอการอภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าพระองค์เนี่ย จะประทานผลบุญให้กับเขานะครับที่ดีที่สุดที่ดียิ่งนะครับ สำหรับการบรรดาผู้ที่ขอทั้งหลาย นะคนที่เขามันในการขอดุอาเขาได้ผลบุญมากมายมหาศาล แต่คนอ่านอัลกุรอานนั้นพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ได้มากกว่าให้ดีกว่า นะครับที่เราอ่านอัลกุรอานไปถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มานั่งขอดุอา ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มานั่งขออิสติฆฟาร์ขออภัยโทษ แต่ที่จริงในการอ่านนั้นเราได้ผลบุญมากมายมหาศาลแล้ว ดังนั้นพี่น้องครับ ที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ว่าคอยรุกุมันตะอัลลัมันกุรอานวะอัลลัมะฮู คนที่ดีที่สุดคนที่ประเสริฐที่สุดในหมู่สู่เจ้าก็คือคนที่เรียนอัลกุรอานและก็สอนอัลกุรอาน นะครับเราสามารถที่จะเป็นบุคคลที่ดีที่สุด เราสามารถที่จะเป็นบุคคลที่ประเสริฐที่สุด เรียนอัลกุรอานสิครับ เมื่อเรียนรู้แล้วสามารถสอนเราก็สอนสิครับ อย่างน้อยสุดสอนลูกของเราในบ้าน ภรรยาของเราในบ้าน นะครับเราก็ได้เป็นคนที่หนึ่งที่นะครับในบรรดาผู้ที่เป็นคนที่ประเสริฐที่สุดเป็นคนที่ดีที่สุด ดังนั้นพี่น้องครับในบ้านของเราเราจะต้องสอบสวนเราจะต้องสอบถามตัวเราอยู่ตลอดเวลาว่า มีเสียงอัลกุรอานบ้างไหม นะอย่างน้อยก็มีเสียงเทปเสียงคลิปการอ่านอัลกุรอานก็ยังดี นะครับและที่ดีที่สุดก็คือเราเองที่อ่าน นะครับ ในปัจจุบันนี้เราจะสังเกตได้ว่าในแต่ละบ้าน อัลกุรอานนั้นถูกทอดทิ้ง นะครับในสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีได้ร้องทุกข์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วว่าอัลกุรอานได้ถูกทอดทิ้ง ไม่มีคนสนใจไม่มีคนอ่าน นะครับและในยุคเราปัจจุบันเนี่ยเราเห็นได้อย่างชัดเจน มุสลิมเราใช้เวลาส่วนใหญ่ นะครับไปในสิ่งที่ไร้สาระ ใช้ไปในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์กับตัวเรา นะครับยิ่งไปกว่านั้นมันเป็นโทษนะเป็นบาปสำหรับตัวเรา ดังนั้นพี่น้องครับอัลกุรอานเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเราแล้ว ศึกษาเรียนรู้อ่านใคร่ครวญ นำมาปฏิบัติ นะครับนี่คือวิถีแห่งบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย นะผู้ศรัทธาทั้งหลายเขาจะอ่านอัลกุรอานทั้งยามกลางคืนและยามกลางวัน เขาจะไม่ทอดทิ้งอัลกุรอาน นะบางคนเนี่ยปีทั้งปีไม่เคยอ่านอัลกุรอานเลย นะมีเรื่องที่เขาเอามาเล่ากันฟัง นะอิหม่ามนะครับได้ไปเยี่ยมบ้านมุสลิมหลังหนึ่ง ไปรับประทานอาหารพอเสร็จแล้วเนี่ยก็กลับบ้านไป เจ้าของบ้านบอกว่าเออเราวางเงินเอาไว้ก้อนหนึ่ง นะมีคนเดียวเท่านั้นที่เห็นที่เจอคงเป็นอิหม่ามนั่นแหละแต่เงินนั้นก้อนนั้นมันหายไปเสียแล้ว นะครับก็เกิดความสงสัยว่าอิหม่ามคงจะเอาไปละ เวลาเนิ่นนานไปหนึ่งปีเต็มๆนะครับอิหม่ามอิหม่ามก็ได้มาเยี่ยมบ้านอีกครั้งหนึ่ง เจ้าของบ้านก็อยากจะรู้อยากจะทราบว่าอิหม่ามเนี่ยได้เอาเงินไปหรือเปล่าก็สอบถามอิหม่าม สอบพอสอบถามอิหม่ามว่าท่านเห็นเงินไหมเงินที่เราวางเอาไว้นะตรงนั้นตรงนี้เนี่ยแล้วท่านคนเดียวเท่านั้นที่ต้องเห็นเงินจำนวนนั้นแต่เงินจำนวนนั้นมันหายไปเสียแล้ว อิหม่ามเมื่อได้ยินคำถามนี้อิหม่ามนั่งร้องไห้เลยพี่น้อง ถามว่าร้องไห้ทำไม เจ้าของบ้านก็ถาม ที่ฉันร้องไห้เนี่ยเพราะฉันเสียใจ นะครับบ้านหลังนี้ทั้งทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ย ในระยะเวลาหนึ่งปีเต็มๆที่ผ่านมาเนี่ยพวกท่านไม่มีใครหยิบอัลกุรอานมาอ่านกันเลย อิหม่ามรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งอิหม่ามก็บอกว่าเงินที่ฉันที่พวกท่านถามหานั่นน่ะ ฉันเอาไปเก็บไว้ในอัลกุรอาน นะไว้ที่ปกอัลกุรอาน เพราะว่าฉันมั่นใจว่าพวกท่านจะต้องหยิบอัลกุรอานมาอ่านและพวกท่านก็จะต้องเจอเงินของพวกท่าน แต่นี่ท่านไม่ไม่เคยเปิดอัลกุรอานมาอ่านเลยปีทั้งปี นะระยะเวลาทั้งปีด้วยกัน ดังนั้นพี่น้องครับสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ย้ำเตือนพวกเราว่าอัลกุรอานกำลังถูกทอดทิ้ง อัลกุรอานนะครับ จะถูกอ่านเฉพาะเด็กฟัดดูอีนเด็กเล็กๆเหมือนกับพวกเขาเนี่ยถูกบังคับแต่มุสลิมส่วนใหญ่ไม่สนใจไม่อ่านไม่ให้ความสำคัญเลย นะครับบางคนก็มีความเข้าใจว่าสามกุนก็พอแล้ว สามารถอ่านในอัลกุรอานก็พอแล้ว แต่พี่น้องครับอัลกุรอานเนี่ยมันมีความสำคัญกับตัวเราอย่างมากมาย วันกิยามะห์นะครับอัลกุรอานเนี่ยมันจะมาเป็นชะฟีให้กับเรา มันจะมาขอความช่วยเหลือให้กับเราให้เรานั้นได้พ้นจากไฟนรกให้เรานั้นได้เข้าสวงสวรรค์ นะครับอัลกุรอานเนี่ยมันเป็นนูรเป็นรัศมีในวันนั้นวันกิยามะห์นะครับวันที่เราจะต้องข้ามสะพานซิรอตมุสตะกีมนะ สะพานซิรอตที่เราจะข้ามนะมันไม่ได้มีความแสงสว่างหรอกมันมืด แต่อัลกุรอานเนี่ยมันจะเป็นแสงสว่างให้กับเราส่องทางให้กับเรา อัลกุรอานมันจะไปเป็นแสงสว่างให้กับเราในหลุมฝังศพของเราซึ่งมันเป็นหลุมที่มีความมืดมิดมาก ดังนั้นพี่น้องมุสลิมที่รักที่ศรัทธาทุกท่าน สนใจอัลกุรอานศึกษาอัลกุรอานตั้งแต่วันนี้ นะครับซึ่งปัจจุบันนี้การเรียนอัลกุรอานนั้นมันไม่ได้ยากเกินความเข้าใจของเรานะครับความเราเข้าใจว่าอัลกุรอานคงจะมีความยากในการศึกษาแต่ปัจจุบันนี้มีวิธีการที่จะเรียนแบบง่ายๆนะบางคนนะครับมุอัลลัฟนะครับพี่น้องคนที่เขามาเข้ารับอิสลามใหม่ๆเขามาเรียนมาศึกษาอัลกุรอาน ภายในระยะในระยะเวลาเดือนเดียวเนี่ยเขาสามารถอ่านอัลกุรอานได้ แล้วเขามาเรียนภาษาอาหรับเขาต้องการที่จะเข้าใจอัลกุรอาน เขาต้องการที่จะเข้าใจอัลหะดีษ นะครับคำกล่าวของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมุอัลลัฟนะครับเขามาใหม่แต่เขามีอีหม่านมีความศรัทธาเขาสามารถอ่านอัลกุรอานได้ภายในหนึ่งเดือน นะครับเขามาเรียนมาศึกษาภาษาอาหรับเพื่อต้องการที่จะเข้าใจบทบัญญัติของอัลอิสลามแต่เราเป็นมุสลิมโดยกำเนิดทำไมเราไม่ศึกษาอัลกุรอานทำไมเราไม่อ่านอัลกุรอาน นะครับทำไมเราไม่ สนใจไม่ให้ความสำคัญอัลกุรอานดังนั้นก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเปิดจิตเปิดใจพวกเราขอให้พวกเรานั้นนะครับมีความอีหม่านมีความศรัทธามีความสนใจกับอัลกุรอานศึกษาเรียนรู้นำมาอ่านนำมาไข้ควรความหมายนะนำมาปฏิบัตินะครับและเราก็จะได้รับความสำเร็จคือก็คือสวงสวรรค์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเตรียมให้กับบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม